สวัสดีค่ะ มื้อนี้วันที่ 17 พฤศจิกายน 2566 ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดตระคอง บ้านสระคลอง ตำบลคำด้วง อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดนาหลวง ได้มีโอกาสมาทอดกฐิน ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อโฮมบุญ ส่วนมื้อทอดก็สิเป็นมื้ออื่นวันที่ 18 มื้อนี้เฮาก็มาโฮมบุญกันก่อน มาเฮ็ดโรงทานจากคณะญาติธรรมวัดป่ากกค้อ นำโดยแม่แต้แม่ทอง โรงทานเฮาก็มีแนวอยากแนวกินหลายๆ เด้อค่ะพี่น้อง มีเทิงทอดน่องไก่ หมกหน่อไม้ ซุปบักมี่ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ แจ่วบองหอมๆ ตำบักหุ่งแซ่บๆ นอกจากนั้นก็มีน้ำปั่นบักพร้าวหอมหวานเย็นชื่นใจ น้ำเปล่าเย็นๆ ให้ได้กิน ก็ได้เอามาแจกพี่แจกน้องทางบ้านสระคลองนี่ นอกจากนั้นทางพี่น้องบ้านสระคลองเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดี มีของฝากของต้อน เป็นขนมข้าวต้มหลายๆ ที่ขึ้นชื่อนะคะ ที่สินำเสนอมื้อนี้ก็สิเป็นข้าวหลามบ้านสระคลองค่ะ ข้าวเพิ่นก็นุ่มๆ หอมหวานมันแซ่บๆ ค่ะ ก็เลยได้นำคองไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใด ไม้ข้าวหลามที่เพิ่นใช้ก็คือไม้ไผ่ข้าวหลามโดยเฉพาะ เพิ่นว่าขึ้นไปหาอยู่เทิงภู บ่แม่นหาได้ง่ายๆ กว่าสิได้มาก็ยากอยู่ค่ะพี่น้อง
มันสิ
เป็นพันธุ์ของมันโดยเฉพาะ
ได้ไม้ข้าวหลามมาแล้ว เพิ่นก็เอาข้าวมา เอาเผือก เอามัน เอากะทิ น้ำตาลใส่เข้าไป แล้วก็เอาบักพร้าวขูดอัดรูข้าวหลามไว้จนเต็ม แล้วก็เอาไปต้มให้สุกก่อนที่สิเอาไปขางไฟ ก็เป็นเคล็ดลับในการเฮ็ดให้ข้าวเหนียวนุ่มแล้วก็สุกทั่วถึงกัน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการขางไฟ ซึ่งเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการเฮ็ดข้าวหลาม ซึ่งเป็นขั้นตอนที่สำคัญสิเฮ็ดให้ข้าวหลามมีความหอม เป็นเอกลักษณ์ของข้าวหลามบ้านสระคลอง เอามาต้อนพี่ต้อนน้องในบุญกฐินวัดตระคลองมื้อนี้ ก็ขออนุโมทนาบุญเทื่อนี้กับพี่ๆ น้องๆ ทุกผู้ทุกคน สาธุค่ะ